สบายดีเนาะทุกคน สบายดีตอนแลงๆเนาะ ตอนนี้น้องตุ๊กเลิกประจำโรงเรียน น้องตุ๊กก็มาเฮ็ดเวียกเฮือนแล้วเนาะ แล้วก็ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงแลงเนาะ น้องตุ๊กก็สิมาเฮ็ดคลิป <laughs> ก็คือมื้อนี้เอื้อยอู้โทรมาหาน้องตุ๊กด่วนเลยเนาะ บอกว่าให้ไปเอาเครื่องเนาะ เพราะว่ามีFC ใจดีเนาะ จากเมืองนอกเนาะ ฝากมาให้น้องตุ๊กเนาะ แต่บ่ฮู้ว่ามันแม่นอันหยังเนาะ เป็นถุงเป็นกล่องแบบนี้เนาะ น้องตุ๊กกะบ่ฮู้ว่าสิแม่นหยัง น้องตุ๊กก็เลยคิดว่าสิมา เปิดพร้อมให้ทุกคนฮู้พร้อมกันเลยเนาะทุกคนเนาะ ว่าในกล่องนี้สิมีหยังเนาะ เดี๋ยวเบิ่งกัน เอากันเด้อ น้องกุ๊กกิ๊กก็มาแล้ว เดี๋ยวกิ๊กมานั่งนี่เด้อ นี่น้องกิ๊กนั่งลง เดี๋ยวเบิ่งพร้อมกันเนาะ กุ๊กกิ๊กเนาะ กุ๊กกิ๊ก เอื้อยก็บ่ฮู้กิ๊ก มื้อนี้เอื้อยคำโทรมาด่วน กิ๊กว่ามีหยังแม่นเด้อ เอา กิ๊กก็ไม่รู้ ฮะ ซั้นเฮาเบิ่งกันพร้อมทุกคนเนาะ กิ๊กมาเถอะ มาเถอะ เข้ามา เข้ามา โอ้ย จะได้ฮู้บ่น้อนี่ เดี๋ยวมาไขเบิ่งกันเลยเนาะ
มาบ่แก้ว ฮู้ก่อนแกะซะ
มัน น้องตุ๊กบ่มีเล็บมือก็เลยแกะบ่ได้ นี่ เดี๋ยว อ่ะ แม่นละ กิ๊กแบบมีดมาให้ดู ได้ละ ได้ละทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งพร้อมกันเนาะว่าในนี้มีหยัง น้องตุ๊กก็บ่ฮู้ โอ้ย มันไม่จริงจังขนาดนั้น อ้าว ว่าแล้วมันไขบ่ได้นะ
อันนี้ติดอีกเลย
นั่นแหละ ไปเอามีดเถอะไป เดี๋ยวให้น้องกิ๊กไปเอามีดก่อนเนาะ เดี๋ยวตุ๊กตุ๊กก็ซอกหาวิธีแกะก่อน แกะยังไงวะ น้องตุ๊กบ่มีเล็บมือ ก็เลยแกะยาก อยากฮู้ว่าอยู่ในนี้มีหยัง อยากฮู้ขนาดเลย มีหยังเด้อวะ ทุกคนเนาะ น้องตุ๊กกะเอามีดมา เอามีดมาคีบดู มันออกได้หน่อยนึงละ เดี๋ยวเราจะปาดอีกเนาะ ได้ละ
ขนาดปาดคมแจมหน่อยเดียวก็คู่อักโลดซะแล้ว
เดี๋ยวมาเบิ่งพร้อมกันเนาะ มีเด้อ
ยังปาดบ่หมด
ได้ นี่ อ้าว ไม่มีอะไร เดี๋ยวเบิ่งก่อน บ่ฮู้อันนี้แม่นหยัง เดี๋ยวเบิ่ง แม่นหยังวะ อุ้ย แม่นเด้อวะ
น่าจะเป็น
กล้องโกโปร อู้ ได้กล้องโกโปร เก๊ก็ได้กล้องโกโปร แล้ว ได้กล้อง GoPro แล้วทุกคน
อันนี้แม่ยังวะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ก็เรามีอย่างอีกไหนนี่
กล้อง อิหยังวะ
ไม่อย่างวะ
ไวไฟมัน
ไม่ไหว
แม่น่ะ
โอ้โห
เอ้ยโคตรดีใจเลยเว้ย มืดแล้วทุกคน
กล้อง เฮ้ยตู
บอเดี๋ยว
ตัวบันทึกมันเด้
กูแกะอีกละ
มัน <laughs> โอ้จี้ออกเลยโบะมันไกจี้ออกเลยคือเก่า
เบิ่ง
สิไปจีก็ยังกระทอดนอกซะละบ่
นี่จี้ โบะมันทอดบ่ได้
มี
ก็ดีใจเลยเว้ย
เบิ่ง
หกล้านบ่หรือว่าอีค่ำกินหัวบ่บ่หกล้านน่ะ
โอ้ดังไร
นี่ตรงนี้
เดี๋ยวเขาเบิ่งไงนี่เนาะ
อันนั้นตัวกล้องมันน่ะนะ
โอ้ เห็นแล้วทุกคน <laughs> จะได้กล้อง GoPro
แก๊สก็อารมณ์ดูแม่แก๊สนั่นน่ะ6 6น่ะ
เดี๋ยวเบิ่งนี่แหละ นี่ทุกคนกล้อง GoPro เดี๋ยวเบิ่งกล้อง GoPro อย่าง ได้ GoPro 9ทุกคนนี่ ได้ GoPro 9โคตรดีใจเลย ได้ GoPro ได้แล้ว ดีใจมาแต่โดนมาอยากได้ GoPro นี้แต่ว่าที่แรกทอดเงินมาซื้อเอาเนาะ
ทอดบ่ได้จักเทื่อบ่
ทอดยังบ่ได้เทื่อ
ตอนนี้มีผู้ใหญ่ใจดีเอาให้ว่าซั่น
เกี่ยงมีอะไรเนี่ย ไม่อยากพูดไหนนี่
มันกระแซดมันนี่นะ
เมื่อกี้ <laughs> เอาไปให้มันนะ
เบิดเลยกินเบิดเลยซะ
เดี๋ยวเบิ้งกันเนาะอีไหนนี่แม่นเดี๋ยววะ ขอจีกเบิ้งดู อยากฮู้อยากเห็น คำเนาะทุกคน
ไปเฮ็ดอยู่ไฟ
อุ้ย ไม่อย่างวะใส่ซากมัน
แป๊กมัน
แบ็ค
ใส่ซาก
แบ็ค
มันเป็นใส่ซาก
อันนี้ดิ เอา
อันก็คือกัน
กล้องตี้ขากล้องตี้
โบ ขากล้องนะขากล้อง เดี๋ยวจะเอาไว้เนาะทุกคนเดี๋ยวใส่ไปคือเก่า แต่น้องตุ๊กกับบุ้งใส่เว้ย ตุ๊กดูใครเบิ่งอันนี้ต่อดูเดี๋ยวเอาอันนี้เข้าไว้ก่อนเนาะ
มาสิ
อันนี้ฮู้อยู่แล้วว่ามันแม่นอันซากมันเนาะเดี๋ยวเราเบิ่งอันนี้ ว่าอันนี้มีหยัง มืดแล้วทุกคน
นี่เนาะทุกคน <laughs> ที่น้องตุ๊กเปลี่ยนเสื้อใส่นี่คือน้องตุ๊กไปอาบน้ำมาแล้วเนาะคือที่แรกว่าจะเฮ็ดตอนแลงต่อเลยเนาะว่าจะเฮ็ดอันแก้ให้ทุกคนเบิ่งเนาะแต่ว่าค่ำก่อนแล้วก็ อันคาเวียกแน่ก็เลยตัดสินใจมาเฮ็ดต่อตอนอันกลางตอนค่ำแล้วเนาะน้องตุ๊กก็กินข้าวแล้วเนาะมื้อนี้น้องตุ๊กกินข้าวกับอัน แม่นออไก่เนาะ แล้วก็ซุปผักแน่ แล้วก็ปิ้งปลากินนำ <laughs> ปิ้งปลาที่แม่ย่างไว้เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยเนาะ คือน้องตุ๊กบ่ฮู้อะหั้นเนาะทุกคนเนาะ น้องตุ๊กบ่ฮู้เฮ็ดเนาะ เพราะว่าน้องตุ๊กบ่เคยฮู้ บ่เคยเห็น <laughs> อยู่ในนี้ทุกคน เดี๋ยวคิดว่าถ้าให้เอื้อยอู้มาก่อนเนาะ ถ้าให้เอื้อยอู้มาแล้วน้องตุ๊กค่อยให้เอื้อยอู้เฮ็ดให้เนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะ บอกจั่งใดล่ะวะ นี่เนาะทุกคนเนาะ ขาต่อมันก็อยู่ในนี้เนาะ แต่ว่าน้องตุ๊กบ่ฮู้ใช้ เดี๋ยวจะส่งให้เบิ่งก่อนเนาะ นี่คือกล้องโกโปรเนาะ นี่คือกล้องโกโปรเก่าเนาะ ทุกคนอาจจะอยากฮู้นะว่าไผซื้อให้ตุ๊กเนาะ แต่ว่าน้องตุ๊กบอกได้แค่ว่า เพิ่นหั้นอันซื้อ อุ้ย เพิ่นหั้นอัน เพิ่นเป็นคนต่างประเทศเนาะ เพิ่นซื้อฝาก เอ้ย เพิ่นซื้อมาให้น้องตุ๊กเนาะ อันซื้อมาให้น้องตุ๊ก ทีแรกน้องตุ๊กก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นซื้อมาให้เนาะ จนน้องตุ๊กเลิกจากโรงเรียนละ เอื้อยอู้โทรมาหาบอกว่าให้ไปเอาเครื่องเนาะ อยู่ตลาดเนาะ เพราะว่าเพิ่นส่งมาเนาะ ทางบริษัทรุ่งอรุณเนาะ น้องตุ๊กก็เลยอันเข้าไปอะหั้นเลยเนาะทุกคนเนาะ เข้าไปเบิ่งแล้วก็บ่ฮู้ว่าแม่นกล้องหยัง ก็เลยอันตั้งใจว่าเฮ็ดคลิปมาเปิดให้ทุกคนเบิ่งพร้อมเนาะว่าอันแม่นหยังเนาะ สุดท้ายก็เป็นกล้องโกโปรเก่าเนาะ น้องตุ๊กโคตรดีใจเลย น้องตุ๊กก็หวังว่าตัวเองหั้นต้องอันตั้งใจหาเงินซื้อกล้องโกโปรแน่ แล้วก็หาเงินซื้อช่วยพ่อแม่แน่ แล้วก็แต่นี่น้องตุ๊กก็บ่ทันได้อาหารแล้วเนาะ น้องตุ๊กก็อันมีคนซื้อมาให้แล้วก็ดีใจ บ่ทันได้ซื้อเองละ โคตรดีใจเลยเว้ย อันขอขอบใจหลายเนาะ ขอบใจผู้ที่ซื้อมา เอาเงินซื้อให้น้องตุ๊กหั้นนะ <coughs> เอาละสิให้ ขอขอบใจหลายเนาะ ขอบใจอัน
อย่าเว้าดัดสຽงหลาย
<laughs> อยากไห้นะ ขอบใจ
ดีใจหลาย
ดีใจ <laughs> อีแม่ว่าน้องตุ๊กดัดสຽง จริงๆ น้องตุ๊กบ่ได้ดัดสຽงเนาะ น้องตุ๊กไห้ น้องตุ๊กก็บอก
ดีใจหลาย
จะฮ้องจะไห้เนาะ แบบดีใจนะที่แบบมีผู้ใหญ่ใจดีเมตตาซื้อให้ แบบเข้าใจในชีวิตของน้องตุ๊กหั้นนะ <sighs> ขอขอบใจหลายๆ ขอบใจแท้ ขอให้อ้ายผู้ใหญ่ใจดีจากเมืองนอกเนาะ ที่เพิ่นซื้อมาให้น้องตุ๊ก ขอขอบใจเนาะ ขอให้อันมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามา สิ่งร้ายๆ ออกไปเนาะ ถ้าว่าปราศจากหยัง อยากได้หยังก็ขอให้ได้ตามที่ต้องการเนาะ อย่าให้มีหยังขัดค้าง ขอบใจ <laughs> ขอบใจ ขอบใจแท้เนาะ เอ้ย ตายคัก อย่าร้อง อย่าร้อง นี่เนาะ น้องตุ๊กก็จะบ่ทันได้ใช้เนาะ เพราะว่าก็จะให้อันถ้าเอื้อยอู้มาก่อนนะ ให้อู้มาจากอันสะหวันนะเขตก่อนเนาะ แล้วจึงให้เอื้อยอู้เฮ็ดให้เนาะ เฮ้ย ยุ่งหลาย โอ้ ไห้แต่ว่า ไห้ ไห้ <sighs> ขอขอบใจเนาะ บัดนี้น้องตุ๊กก็สิตั้งใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ เฮ็ดคลิปให้ดีที่สุดเนาะ สิ่งที่น้องตุ๊กจะตอบแทนเพิ่นคือ น้องตุ๊กก็จะตั้งใจเฮ็ดคลิปดีๆ ให้ทุกคนเบิ่งเนาะ แล้วขอขอบใจ FC ทุกๆ คนเนาะ ที่ให้กำลังใจน้องตุ๊กมาโดยตลอดเนาะ บ่ว่าน้องตุ๊กจะเจอปัญหาหยัง แบบคือที่เอื้อยอู้เคยเจอปัญหามาตอนที่สร้างรายได้บ่ทันได้เนาะ ตอนนั้นกะไผๆ ก็รู้สึกน้อยใจเนาะ แต่ว่าก็ยังมีกำลังใจจาก FC หลายคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นอ้ายเป็นเอื้อยหยังต่างๆ เนาะ ที่มาเข้าคอมเมนต์ให้คำขอบใจเนาะ น้องตุ๊กก็ <laughs> บ่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ นั่นแหละ นั่นแหละ แบบเป็นผู้ใหญ่ใจดีหยังต่างๆ ที่ซื้อหยัง ซื้อกล้องโกโปรมาให้น้องตุ๊กนี่ก็ขอขอบใจเนาะ เฮ้ย ขอขอบใจที่ยังคอยติดตามน้องตุ๊กและคอยเข้าเบิ่งน้องตุ๊กมาโดยตลอดเนาะ เฮ้ย ขอให้อีกแล้ว สิ่งที่น้องตุ๊กจะตอบแทน น้องตุ๊กก็สิเฮ็ดคลิปดีๆ ให้ FC ทุกคนเบิ่งเนาะ น้องตุ๊กก็ขอโทษนำเนาะทุกคนเนาะ ขอโทษที่แบบว่าน้องตุ๊กหั้นบ่ได้ไปเข้าไปตอบคอมเมนต์ของทุกคนเนาะ น้องตุ๊กเข้าไปตอบแต่แบบว่า คลิปหนึ่งน้องตุ๊กเข้าไปตอบประมาณจัก 15-16 คนเนาะ เพราะว่าแถวบ้านน้องตุ๊กมันสัญญาณบ่มี ซั่วสิตอบได้แต่ละคนเนาะ มันต้องได้ใช้สัญญาณ ซั่วสิออกส่งไปหาได้เนาะ แล้วกะส่วนน้องตุ๊กสิอัพคลิปแล้วเนาะ กะเดิกเนาะ ต้องขอโทษขออภัยนำที่แบบว่าน้องตุ๊กหั้นเอาคลิปลงเดิกเนาะ เฮ็ดให้คนเบิ่งอาจจะว่า เอ้ย น้องตุ๊กคือเอาลงเดิกแท้ซี้นะ ย้านทุกคนบ่อยากเบิ่ง แต่ว่าน้องตุ๊กกะพยายามแล้วเนาะ พยายามตัดคลิปแต่ตอนกลางเว็นเนาะ แล้วกะให้ทุกคนเบิ่งหั้นแหละ เพื่อที่จะพยายามบ่ให้มันเอาลงเดิกเนาะ น้องตุ๊กตัดคลิปได้ประมาณ ตัดคลิปก็ประมาณ 15 นาทีเนาะ แล้วก็มาอัพอีก แล้วก็มาอัพหั้นประมาณ 15 นาทีอยู่ละ แล้วก็มาหั้นอีก มาอัพลงยูทูบอีกเนาะทุกคนเนาะ มันก็ต้องใช้เวลาเดิกละ แล้วก็ซั่วสิเอาโฆษณาเข้าอีก มันก็เลยยากหั้นนะ เฮ้ย วันนี้น้องตุ๊กก็ขอขอบใจอีกครั้งเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งมาให้น้องตุ๊ก อันนี้น้องตุ๊กก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ เดี๋ยวกล้องโกโปรนี้ถ้าอ้ายอู้มาก่อนเนาะ ให้อู้มาจากหั้นก่อน น้องตุ๊กก็สิให้อู้เฮ็ดแล้วก็สิลองใช้เบิ่งเนาะ แน่นอน ต้องได้ใช้แน่นอน เพราะว่าโคตรดีใจเลยที่มีคนซื้อให้
เพราะว่าเป็นความฝันของน้องตุ๊ก
แม่นละ เป็นความฝันของน้องตุ๊กที่ว่า น้องตุ๊กต้องท้อนเงินได้จักมื้อจะซื้อกล้องโกโปรนี้ให้ได้เนาะ แต่ว่าก็มีผู้ใหญ่ที่ใจดีเนาะ ใจดีเมตตาซื้อมาให้น้องตุ๊ก น้องตุ๊กนี่เนาะ ขอบใจ ขอบใจ เอาสิให้อีกว่า บ่ให้ ปิดคลิปไว้อย่างเท่านี้เนาะ <laughs> ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไป บ๊ายบาย